ตัดเกลียนเรียบร้อย รอต้มค่ะพี่น้อง เราสิต้มไว้ เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเราจะพาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าเนาะผลมากกับเบาต้นมาก่อน โอ้ยผมกำลังไปซองอยู่กับบัดดีคู่ใจน้ำค่ะ ไปค่ะไปซองน้ำกันค่ะ ปาดขึ้นกอเหย้าขาดลาดเลยเบาต้นว่า ขึ้นหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็สิเอายากแน่จักหน่อยพุ่น พุ่นพี่น้องพุ่น ต้องใส่วิชานิดนึง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่พุ่นเบาต้นแล้วฟาดเมื่อกี้เนี่ยว่ามันตกเข้าไปในกอ
ได้อยู่ได้อยู่
พุ่น ว้าวได้อยู่พี่น้อง
นี่ เอ้า หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ก็เดี๋ยวเริ่ม
เอาสิได้พี่น้องข้อได้เล่มอยู่ โอ้ยเข้ามาก็ได้ยินเสียงกันพี่น้องเพิ่นแซวแซวอยู่ ก็มาหาคือกัน พอกระโดกเกเดอยู่แต่ว่าสูงคัก ไปค่ะพี่น้องเฮาสิบูออกไปนี่ เราต้นมาก่อนก็หาลวงหนาไปทั้งคนนี่ นี่เขาก็ บูออกมา ไปค่ะพี่น้อง ก็หาไปน้ำเพิ่น ปลาท่ามกับพี่น้อง ใหญ่ๆเลยพี่น้อง มีอีกนอหนึ่งด้วยพี่น้องอยู่ในในในจักหน่อย นอหนึ่งค่ะพี่น้อง นอใหญ่ๆเพิ่นกำลังสิขึ้นกอเนาะค่ะ อู้เอาหยาพี่น้อง พูดนะ ใหญ่มาก นี่อีกนอนหนึ่งค่ะพี่น้อง งามเลย อยู่ในคือกันค่ะพี่น้อง เขาพูดถึงค่ะพี่น้องเขาได้แตะมีด ยังไงเลยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องอีก นอหนึ่งค่ะอยู่ในกอเดียวกัน ยังเขียวๆอีกตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้นางดินค่ะพี่น้องขอนางดินอีกแล้ว ขุดลงไปก่อนค่ะพี่น้องว่าเพิ่น เงาหอดใสเนาะ นี่อีกกอหนึ่งค่ะพี่น้อง เราเราลองเคลียร์เบิ่งเนาะ ก่อนนั่งดินค่ะพี่น้อง ลองเคลียร์ดูก่อนนั่งดินค่ะพี่น้อง หาขุดนั่งดินเนาะเพิ่นยังว่าท่านโพค่ะเนาะโพกะสิ พี่น้องเพิ่นเอาไปก่อนแล้วเนาะเพิ่นมีคนเขาอยู่ค่ะนี่ อ้าวหมาก็พอ อ้วนด้วยนะ พี่น้องพ่อ นอนนั่งดินค่ะ จ้าพี่น้องเตาใหญ่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นคือลงจั่งซี้บ่นี่ อันใหญ่ค่ะพี่น้อง อ้วนๆเด้อพี่น้อง อ้วนเลยพี่น้อง พี่น้อง หน่อนางดินอีกแล้วค่ะ หน่อนางดินสวยๆค่ะ โอ้พี่น้องสองหน่อเลยค่ะเนี่ย นางดินสองหน่อเลยพี่น้อง
ดีที่ได้แบบนี้
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิย่างออกจากป่ากันพุ่นบัดดีก็นั่งทาแล้ว เรียบรีดขนาดเดี๋ยวเมื่อยที่ล่ะ โอ้บัดดีขอยลงไปกินน้ำใน นี่น้ำแล้วพี่น้องพุ่น ลูกดีเอ้ยมาเด้อสิพาเมียบ้านเด้อ
ที่ไม่หยอดถึงก่อนมันก็ตาย
พุ่นไหม
อืม ไม่จะเป็น
ป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์แห้งพี่น้องพุ่น
มันก็สบายเลย
ไปกับพี่น้องเดี๋ยวเขาสิอันพากันกลับบ้านเนาะพุ่น ไอ้ก้อนเอาผลงานมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ค่ะ เด้อพี่น้อง สิเตรียมกลับบ้านกันแล้วฝนสิตกเนาะ งามอยู่กับพี่น้องได้มีแต่นองงามๆไปค่ะมื้อนี้รวบรัดตัดตอนฟ้าวนี่จักหน่อยฝนสิตกค่ะพี่น้องพุ่นแหล่ปื้อๆมาแล้วสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันไว้สวัสดีค่ะฝ่าวๆนี่จักหน่อยเด้อพี่น้องัพุ่นน่ะ
สวัสดีคร บ
ฝนมาแล้วค่ะอุ่นตวนอุ่นตวนมาอยู่พุ่นยันออกจากป่าบ่ทันค่ะ เอามาหอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง คุณยายเราเกียน ตัดเกียนเตรียมต้มค่ะพี่น้อง ได้บ่หลายแต่ว่า ก็สิพ่อได้ ขายได้ค่ากับข้าวอยู่ดอกพี่น้อง
นี่เราเป็นพอ
อืมพอได้โพ ได้บ่กี่หน่อดอกหน่อโพของหนู ส่วนมากก็สิมีแต่หน่อนางดิน เพิ่น
อืม
คืออ่อนแท้
อ้วนคักอ้วนนี่
อ่อนเลยค่ะพี่น้องนางดินขี้ดินยังติดอยู่
อนุรักษ์
อันนี้คือสิต้องขุดเด้พี่น้องจั่งสิพ้อเพิ่น
อืม สวย
เหมือนเขาซับไว้
หน่อสวยๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็ขุดเอาเนาะก็สิบ่ได้หน่อใหญ่แรง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันโผล่พี่น้องต้องขุดต้องขุดจั่งสิได้ หน่อนางดิน
ต้องสูกหา
โศกหาเอาค่ะพี่น้อง คุณยายเราตัดเกลียนเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่บ่ได้บ่หลายแต่ว่าก็ได้ หน่อเนื้อเนื้อเลยพี่น้อง
มันพ่อกินละพี่น้อง
พอได้กินอยู่ค่ะ คุณยายเราสิใส่
เตรียมใส่หม้อต้ม
หม้อ ใส่หม้อเลยค่ะ
รอเราใส่
ขยันหาก็สิพอได้อยู่พี่น้อง ได้ขายแหน่ ขายอั่นต้ม ได้กิน ได้ขายก็เอามาเปลี่ยนแปลเป็นอั่นอย่างอื่นเนาะพี่น้องไว้ถ้าซื้ออั่นกับข้าวอีก มาเฮ็ดกับข้าว แต่ขยันไปเราก็พอได้กินอยู่ แต่ช่วงนี้ก็สิหายากแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ฝนบ่ตก ไปอั่นบางโซนบางอั่น หม้องเราเข้าไปแห้งโคโลอยู่พี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องขาวจั๊วะ เป็นตาหวานคัก ก็สิได้หม้อหนึ่งพอดีแล้วแม่เนาะ
อืม
โดนฟืนแม่เฒ่ากะว่าหมด หมดเช้านี้นี่สุกพอดีเนาะแม่
อืม
จืดพอดี
เมื่อก่อนนี่มันสุกพอดี
สุกพอดีพี่น้อง อันนี้ต้มเรียบร้อยเลยพี่น้องจั่งได้ขาย บ่ได้ขายสดค่ะ นี่ค่ะพี่น้องต้มเรียบร้อยค่ะสุกแล้วเหลืองอุ้ยหุ้ยเป็นตาแซ่บคือหยัง หน่อนางดินกับพี่น้อง
นั่งดินหวานหวาน
หวานหวานหวานโดยธรรมชาติพี่น้องนี่บ่ได้ต้มใส่น้ำตาลเลยแต่ว่าหวานหวาน มาเด้อพี่น้องเอาไปกินเด้อค่ะ ตำแจ่วกะปิ ต้มจืดก็ได้ ต้มจืดใส่กระดูกหมู จิ้มแจ่วปลาร้าบองกระแซ่บพี่น้อง สุดยอด นี่เด้อค่ะพี่น้องอีกส่วนหนึ่งเนาะลุงหนักเราก็ เผา แบ่งมาเผาอันนี้คือเป็นนอขึ้นกอเนาะบ่ต้องยกก็ได้เอาว่าง นี่อันนี้ก็เป็นนอขึ้นกอ ยาวในจักหน่อยเขาก็เอามาเผาเผาเสร็จแล้วเราให้เราเคี่ยน เราเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็สิต้ม
อืม
ต้มเรียบร้อยเฮาสิเอาไปฟิตไว้นะพี่น้องไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวอันนี้ในส่วนนี่ก็ สิเอาเฮ็ดกับข้าวถ้ามีคนซื้อก็ขายค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็สิไปจอบเบิ่งเรื่อยเนาะช่วงนี้ก็สิบ่มีหน่อไม้หายากแหน่จักหน่อยค่ะฝนบ่ตก อันนี้ก็คือสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เผาเคี่ยนแล้วก็ต้มสุกเรียบร้อยพร้อมแกงค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้นี่อย่างแซ่บเลยพี่น้องหน่อไม้ป่าเนาะค่ะ หน่อไม้ป่าธรรมชาติ อันนี้ซะแล้วก็สิฟรีซไว้ค่ะพี่น้องฟรีซไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวเนาะ